เผื่อเพื่อนที่ไม่ได้มาฟังในวันนี้นะครับ แล้วใครที่มาฟังก็ก็จะได้ได้ประโยชน์นะฮะ โอเคครับเราจะไปต่อกันที่บทที่สิบสี่เลยนะครับอาจารย์ขอคลิกเข้าไปดูนะครับบทที่สิบสี่เนี่ยจริงๆก็จะต่อเนื่องกันจากเมื่อกี้นี้ก็คือการวิเคราะห์สมการถดถอยหรือ regression analysis นั่นเองครับ ถ้าเราหาค่า R มาได้ ค่า R เราถ้าเกิดว่ามีค่าค่าใกล้ๆหนึ่งใช่ไหมครับแสดงว่ามันมีความ สัมพันธ์กันสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีความสัมพันธ์กันสูงเราสามารถที่จะสร้างสมการในการทำนายผลได้นะครับสมการสำหรับทำนายผลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในบทนี้เนี่ยเราก็จะลองมาวิเคราะห์นะครับค่า R แล้วก็มาสร้างสมการทำนายผลนะครับซึ่งเรียกว่าเป็น linear regression ไปด้วยนะครับ หรือนะครับเราใช้ภาษาไทย regression เราใช้คำว่าถดถอยนะครับถดถอยคือวิเคราะห์ความถดถอยนั่นเองนะครับ กรณีนี้นะครับเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y เห็นไหมครับตัวแปร y คือตัวแปรตามนะครับตัวแปร x คือตัวแปรอิสระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปทำการทดลองเราต้องกำหนดนะครับตัวแปรไหนเป็นตัวแปรตามตัวไหนเป็นตัวแปรอิสระนั้นตัวแปรตามจะจะแปรผันไปตามตัวแปรอิสระเสมอนะครับ งั้นสมการก็คือ y เท่ากับอะไรครับ b ศูนย์บวก b หนึ่ง x นะครับบวกค่าคงที่นะครับในในในที่อาจารย์สอนก็คือมันจะสามารถสร้างเป็นสมการได้นะครับก็ถ้าคิดง่ายๆก็คือในเลคเชอร์เราเขียนว่า y เท่ากับ a บวก bx ใช่ไหมครับเนาะแล้วเราก็ไปหาค่า a กับค่า b เอามาใส่นะครับค่า a ก็คือหรือ b ศูนย์ในที่นี้ก็คือค่าค่าค่าคงที่ใช่ไหมครับก็คือจุดตัด ไปจุดตัดแกน y นั่นเองส่วนนะครับ บี หนึ่ง นะครับเบต้าหนึ่งเนี่ย บี หนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือค่า b นะครับในสมการที่เราใช้นั่นเองก็คือตัว slope ของมันนั่นเองเราเรียกว่าเป็นสัมประสิทธิ์นะครับสัมประสิทธิ์การถดถอยหรือ regression coefficient นั่นเองนะครับ ครับถ้าคุณก็จะเป็น y บวก bx นะครับที่ ที่ที่อาจารย์ระบายให้เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูครับอ่าเราตัวอย่างเลยนะครับในจุดที่เราจะให้เราทดลองนะครับทดลองกับข้อมูลชุดนี้ฮะ ก็คือเราสุ่มครอบครัวมาสิบครอบครัวแล้วบันทึกเป็นค่า y นะครับก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ อาหารต่อเดือนนะครับส่วน x คือรายได้ต่อเดือนนะครับแสดงว่าเราตั้งเป้าว่า นะครับคือ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหาร น่าจะมาจากรายได้ที่มันมากขึ้นใช่ไหมครับ งั้นเรามีเงินเยอะ เราก็กินเยอะจริงไหมเอ่ย เรามีเงินเยอะเราจะกินเยอะจริงไหมเอ่ยนะไม่รู้เดี๋ยวเราลองมาดูความสัมพันธ์ที่เราบันทึกมาตามตารางนี้ดูนะครับเราจะทำการสร้างนะครับสร้างตัวแปรชื่อว่า income รายได้นะครับกับตัวแปรค่าใช้จ่ายอาหารคือ food pay นะครับแล้วบันทึกข้อมูลตรงนี้ลงไปนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอไปที่โปรแกรม spss ก่อนนะครับ อาจารย์สร้างตัวใหม่เลยนะครับ ไฟล์ new นะครับ data เลยนะครับ ไปที่ variable view ก่อนนะครับ เราจะสร้างครับ ตัวแปรชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ income ใช่ไหมครับ income เนาะครู่นะฮะ เครื่องมันหน่วงนิดนึงนะครับ เราจะสร้างตัวแปรชื่อว่า income หมายถึงนะครับ ครับ รายได้ต่อเดือนนะครับ income นะครับ ก็คือ decimal ไม่เอาแล้วนะครับ level เป็นรายได้นะครับ รายได้ต่อเดือนนะครับ ตัวแปรต้องเป็นชนิดอะไรครับ interval ก็เลือกเป็น scale นะครับ อีกตัวแปรหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายค่าอาหารใช่ไหมครับ food pay อุ้ยผิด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  food pay นะครับ ก็เป็นค่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารนะครับ ต่อเดือนนะครับ decimal ไม่เอาเพราะเป็นตัวเลขไม่มีทศนิยมที่ในข้อมูลไม่มีทศนิยมนะฮะก็เป็นอะไรครับ measure ก็เป็น scale เหมือนกัน เราได้สองตัวแปรแล้วนะฮะ กรอก data view เข้าไปใหม่ income นะครับ มีรายได้ แปดพัน ใช่ไหมนะครับ ใช้จ่ายไป สองพันสองร้อย อ่าครับ มีรายได้ หนึ่งหมื่น ใช้จ่ายไป สองพันสามร้อย มีรายได้ สองพัน นะ ใช้จ่ายไป เก้าร้อย นะครับ มีรายได้ สี่พัน ใช้จ่ายไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ มีรายได้ หกพัน ใช้จ่ายไป สองพัน นะครับ รายได้ เจ็ดพัน ใช้จ่ายไป สองพันหนึ่งร้อย มีรายได้ หกพัน ใช้จ่ายไป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ มีรายได้ สี่พัน ใช้จ่ายไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มีรายได้ หกพัน ใช้จ่ายไป หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอ่ะเราได้ ข้อมูลละนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการ อ่า จริงๆ ถ้าเราหาสัมประสิทธิ์สัมพันธ์เราก็ใช้เหมือนกับบทที่แล้วใช่ไหมครับ แต่ในบทนี้เนี่ยนะครับเราจะทำการนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้นักศึกษาได้ลองดูก่อนนะฮะว่ากราฟนี่มันสัมพันธ์กันจริงเปล่านะครับ ก็ลองไปสร้างกราฟก่อนเนาะกราฟ x กับ y เราใช้ chart builder นะครับ เอาใหม่นะครับ ก็คือไปที่คำสั่งกราฟแล้วเลือก chart builder นะครับ เพื่อที่จะทำการสร้างกราฟนะก็ตอบไป define ไม่ยังไม่ต้อง define เอาโอเคไปแล้วกันเห็นไหมครับ เราจะเลือกกราฟชนิดที่เรียกว่า scatter plot นะครับ คือการ plot ระหว่าง x และ ระหว่าง x และ y นะครับ x และ y เนาะนะครับ เราจะเลือก plot ระหว่าง x และ y นะครับ เลือก scatter plot นะครับ อ่าแล้วก็ไปเลือกชนิดของกราฟครับ อาจารย์แนะนำให้เลือกเป็นแบบ matrix นะครับ ตัวนี้นะฮะ matrix นะ scatter plot matrix นะเราก็ลากไปวาง ตรงนี้นะครับ ปั๊บ อ่าเพื่อจะเพื่อจะให้มัน plot ทั้งหมดเลย นะครับ ตัวอื่นเราไม่แก้แล้วกันนะ element property นะครับ ก็ใช้เป็น value เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ ก็ apply ลงไปเนี่ยนะครับ ปิดไปเลยนี่ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องใส่ใส่ตัวอันนี้ลงไปฮะ อาจารย์ก็กด shift แล้วก็เลือกนี่อีกตัว แล้วอาจารย์ก็ลากมาไว้ตรง scat scatter matrix นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้เขาสร้างกราฟนะครับตอบโอเคไปนะครับ เขาก็จะสร้างกราฟ matrix ให้นะครับ เป็นการ matrix ระหว่าง นะครับ เห็นไหม matrix ในสี่ สี่มุมมองเลยเห็นไหมครับ รายได้ต่อเดือนมาไขว้กับอะไรครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารต่อเดือนใช่ไหมครับ เนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนี้ใน quadrant ที่อาจารย์วงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าค่าใช้จ่ายต่อเดือนมามาไขว้กับรายได้ต่อเดือน เปลี่ยนย้ายแกน x กับ y ให้ดูก็จะมีพลอตออกมา แต่ถ้าเป็นตัวเดียวกันเขาก็ไม่พลอตให้นะครับ เห็นไหมครับ ปรากฏว่าเป็นไงฮะ ดูเหมือนมันมีแนวโน้มเป็นเส้นตรงไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ อาจจะดูโค้งๆไงไม่รู้ฮะ แต่ว่า เราเห็นความสัมพันธ์ก็คือว่าถ้า ถ้าค่าใช้รายได้มันเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับ อาจารย์ให้ดูตรงที่วงกลมเนาะ ถ้ารายได้ต่อเดือนเป็น x นะครับ และค่าใช้จ่ายต่อเดือน ค่าใช้จ่ายด้านอาหารเป็น y ก็จะจะจะกราฟก็จะตามที่อาจารย์วงวงอยู่ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ดูเหมือนมันรายได้เพิ่ม ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มแหละ ก็ดูน่าจะมีความสัมพันธ์อยู่นะครับ เรา matrix เรา matrix ให้เห็นละ เรา matrix ให้เห็นแล้วนะครับ ว่าว่าว่ากราฟเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทวนนิดนึงนะฮะว่าเราจะ matrix กราฟยังไงนะครับ ได้จะได้ไม่งงนะฮะอาจารย์กลับไปที่ข้อมูลเดิมนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ income กับ food pay นะครับ อาจารย์ไปที่คำสั่งนะฮะกราฟแล้วก็เลือก chart builder นะครับ ตอบโอเคไปนะครับอาจารย์ reset ก่อนนะครับ วิธีการก็คือเรามาเลือกกราฟที่เป็นชนิด scatter นะครับเป็นกราฟแล้วก็เลือกแบบ matrix นะครับ แล้วก็ลากไปวางไว้ใน chart preview นะครับ ใช้ value ปกตินะอาจารย์ close ไปนะฮะ แล้วก็เอาตัวแปรนะครับรายได้ต่อเดือนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารเนี่ยลากมาไว้ตรง scatter matrix นะครับ เพื่อให้เขา plot กราฟนะครับตอบโอเคออกมา เราก็จะได้กราฟนะครับแบบนี้ออกมานะครับ เพื่อให้เราเห็นคร่าวๆก่อนว่าตกลงแล้วมันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า แต่ดูจากตรงนี้น่าจะมีความสัมพันธ์กันแน่ๆละนะครับความสัมพันธ์กันแน่เพราะฉะนั้นค่า R ที่คำนวณมาได้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเยอะนะนะครับ อาจจะใกล้ๆหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะใกล้ๆหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เราเห็นภาพนะครับ จากการ plot plot เขาเรียกว่า scatter scatter matrix ไปแล้วนะครับอ่าจริงๆเราไปหาค่า R ก่อนก็ได้นะครับ ค่า R ก่อนนะเมื่อกี้เราเคยหาค่า R ใช่ไหมครับ ก็มาจากอะไรอ่ะ get เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว correlate แล้ว bivariate ก็ได้ใช่ป่ะนะครับ เหมือนกันเลยนะครับใส่ลงไปใช่ไหม ก็ตอบโอเคไปใช่ป่ะครับ นี่ไงค่า R มันจะประมาณจุดเก้าสี่สี่ใช่ไหมครับเนี่ยที่เราได้มา ถ้าใช้คำสั่งจากบทที่แล้วจุดเก้าสี่สี่นะครับ สูงมากนะครับ เหมาะที่จะมาทำเป็นสมการในการทำนายผลมากอาจารย์จะพาไปอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ คือ regression ไปที่ analyze นะครับ เลือกคำสั่งอะไรครับ regression แล้วก็เลือก linear ฮะ ก็คือเป็นหาความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงให้เขาเลยนะครับกด linear นะครับ อะไรเป็นตัวแปร y ใส่ไปตรงที่ dependent ครับ ตัวแปร y ของเราคือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารใช่ไหมครับ y นะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหาร รายได้เป็นตัวแปร x ไปไว้ในช่อง independent ครับนะครับ คือตัวแปรอิสระนั่นเองนะครับนะมีปุ่มนี้น่าสนใจอะไรไหมครับอ๋อเขาจะบอกว่าจะให้เพิ่มอะไรครับ regression coefficient นะครับ เป็นอะไรบ้างหรือ model fit ก็คือนะครับให้ให้ fit กับโมเดลได้จริงเราเลือกไปอยู่แล้วเป็น regression นะครับ ต้องการ plot ไหมฮะ ไม่ต้องการก็ปิดไปก่อนนะอาจารย์ไม่ไม่เอาแล้วเอาจากอันนี้แล้วกันเอาอันเดิมแล้วกัน เป็น linear regression นะครับ dependent ก็คือตัวแปร y นะครับรายได้ค่าใช้จ่ายกับอาหารต่อเดือน independent ก็คือรายได้ต่อเดือนนะครับตอบโอเคไปนะครับ มันจะทำการวิเคราะห์ครับ model summary ของเรานะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะได้ค่า R มาจุดเก้าสี่สี่ใช่ไหมครับ เหมือนกับที่เราหาจากตรงใบอ่า correlate bivariate เมื่อกี้นี้เลยเห็นไหมครับอ่าแล้วเขามี adjust r square ให้ด้วยก็หมายถึงว่านะครับ ก็คือไม่ adjust เขาเขาเขียนคำนวณ r square มาให้ด้วย r square คือ r ไปยกกำลังสองใช่ไหมครับ จากจากการแปลผลตรงนี้นะครับ r ไปยกกำลังสองหมายถึงสมการนี้ถ้าสร้างใช่ไหมครับ ถ้าเราทราบค่า x จะทำนายค่า y ได้ด้วยความถูกต้องที่จุดแปดเก้า ความน่าจะเป็นที่จุดแปดเก้าคูณร้อยเข้าไปก็คืออะไรครับ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองงั้นสมการนี้มีความถูกต้องที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจากที่ก็จะสร้างนะครับ adjust r square ก็คือว่าเขาก็ปรับให้นะครับเป็นเป็นค่า r square ถ้าเกิดว่าถ้า เป็นจุดแปดเจ็ดหกนะครับนี่เป็นค่าที่เขาปรับให้เฉยอนุว่าเราไม่ดูนะครับไปดูตารางสุดท้ายเลยนะครับ ตารางสุดท้ายให้เป็นตัวบอกเรานะครับ โอ้ยมัน วิเคราะห์เอาไปอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นอาจารย์วิเคราะห์อีกทีแค่ analyze เลือกอะไรครับ regression แล้วก็เลือก linear นะครับ linear อาจารย์ reset ก่อนนะฮะ dependent เนี่ยนะครับก็คือตัวแปร y เอาค่าใช้จ่ายกับอาหารใส่เข้าไป รายได้ต่อเดือนเอา independent ใส่เข้าไป independent ตอบโอเคนะครับ อธิบายไปแล้วนะฮะจะมาอธิบายในตารางต่อไปนะที่มันอยู่ต่ำเกินไปอาจารย์อยากให้มันอยู่กลางอันนี้ครับ coefficient ตัวนี้สำคัญครับ ถ้าสมการเราก็คือ y เท่ากับ a บวก bx ใช่ไหมครับ y เท่ากับ a บวก x งั้นเราอ่านจากตรงนี้เลยนะครับ a ก็คือตรงวงเล็บ constant นี่คือค่า a ครับ เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดหกหนึ่งสี่ นี่คือค่า a ส่วนค่า b หรือ slope นะครับก็คือนี่ฮะตรงรายได้ต่อเดือนเนี่ยมันขึ้นเป็นจุดหนึ่งเจ็ดหกที่อาจารย์กำลังชี้อยู่ตรงนี้ครับจุดหนึ่งเจ็ดหกเห็นไหมครับจุดหนึ่งเจ็ดหกนี่คือค่า b เวลาอ่านจากตารางนี้ให้อ่านนะครับ จำไว้เลยนะครับคำว่าวงเล็บ constant ก็คือค่า a หรือค่าคงที่ส่วนตัว slope นะครับก็คือจุดหนึ่งเจ็ดหกอ่านในช่อง b ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับ b เนี่ยเป็นจุดหนึ่งเจ็ดหกนี่เราได้สมการแล้วครับ ได้สมการแล้วนะครับ สมการเราเอาไปดูชีตเลย
อาจารย์คะขอทวนอีกทีค่ะ
ตัวอีกทีตัวอีกทีคือค่าอะไรคือค่าอะไร
ที่ที่อาจารย์บอกว่าอันนี้ให้จำไว้เลยค่ะ
อ๋ออ่าโอเคครับอาจารย์ให้จำไว้ก็คืออะไรครับเมื่อกี้นี้ เวลาเราวิเคราะห์ออกมาใช่ไหมครับเมื่อเราจะได้สมการนะฮะ ให้เรา ไปดูนะครับ ตรงตารางที่เขียนว่า coefficient นะครับ coefficient ดูในช่อง B นะครับ standardized coefficient เขาคำนวณค่า A ให้เรา นะครับค่า A ให้เราในสมการ ในตรงวงเล็บ constant ตรงนี้คือค่า A ในช่อง B นะครับ ตรงวงเล็บ constant เนี่ยที่อาจารย์ชี้ไปนะฮะอาจารย์ค่อยๆชี้เนาะนะครับมันเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดหกหนึ่งสี่ อันนี้เรียกว่าค่า A ครับคือค่าคงที่นะครับก็คือค่าที่เราไปตัดแกนแกน y นั่นเองครับ ส่วนตรงบรรทัดที่สองที่เป็นจุดหนึ่งเจ็ดหกคือค่า slope ครับก็คือค่า b ในสมการของเราจุดหนึ่งเจ็ดหกนะครับก็คือรายได้ต่อเดือนนะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวหากระดาษก่อนนะแป๊บนึง นะแทนที่เราจะไปคำนวณเสียเวลาใช่ไหมครับเราก็นี่เลย ครับ กระดาษอาจารย์อยู่ไหน จากเมื่อกี้นี้นะครับ นะครับจากเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมครับเราอ่านตรง ตรงตรงอ่าเราบอกสมการเส้นตรงของเราคือ y เท่ากับ a บวก bx ใช่ไหมครับเมื่อกี้เรากำหนด y ก็คืออะไรครับค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับอาหาร ใช่ไหมครับ x ก็คืออะไรนะครับ รายได้ต่อเดือนใช่ไหมครับ นี่ไงอ่ะในในตอนที่เราไปอ่านนะครับในตอนที่เราไปอ่านนะครับ เราไปอ่านค่าเมื่อกี้เนี้ยตรงที่เขียนว่าวงเล็บ constant ใช่ไหมครับเราอ่านได้นะครับ เราเราจะเอาตรง constant มาแทนในค่า a เพราะฉะนั้นเราจะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบสามจุด หกหนึ่งสี่ นะครับบวกกับค่า b ก็คืออะไรครับ b เมื่อกี้อาจารย์ให้ไปอ่านที่ตรงรายได้ต่อเดือนใช่ไหมครับในช่อง b นะครับ ก็คือ จุดหนึ่งเจ็ดหกคูณด้วย x เพราะฉะนั้นสมการที่ใช้ทำนาย ทำนายก็คือตัวนี้ครับ x กับ y ตัวนี้เมื่อกี้ก็คือค่าค่าอะไรนะครับ x ก็คือ รายได้ต่อเดือนนะครับไปส่งผลต่อค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารมีความสัมพันธ์ทางบวกโดยสามารถทำนายด้วยสมการที่อาจารย์เขียนตัวนี้ เจ็ดร้อย y เท่ากับ เจ็ดร้อยสามจุดหกหนึ่งสี่ บวกกับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดหก x นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราถ้าเรารู้ งั้นจากนี้เนี่ยถ้าเรารู้ x เราสามารถทำนาย y ได้นี่ครับจากสมการตัวนี้นั่นเอง นะครับเวลาที่เราเขียนเนาะ โอเคครับง่ายมากนะครับเวลาที่เรามาใช้ spss นะครับเราได้เราได้สมการเรียบร้อยแล้ว ดีไหมง่ายไหมครับง่ายเนาะ ครับอาจารย์ว่า เดี๋ยว stop sharing ตัวนี้นิดนึง โอเคก็กลับมาที่ในชีตเราต่อนะครับ กลับมาในชีตเราต่อ นะครับ อ่ะสรุปเราหาหาค่าได้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือรายได้กับกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารนะครับ ในนี้ในชีตจารย์ก็สั่งให้พวกเราลองวิเคราะห์ดูนะครับ ใครงงก็ลองไปอ่านในชีตได้นะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ได้สมการออกมาตามนี้ นะครับ หรือจะมาเขียนให้มันชัดก็คือ food pay เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดหกหนึ่งสี่ บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก income อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็มีตัวให้ exercise ครับ ลองไปทำปฏิบัติการดูนะครับ ใน อ่า โทษ ใน ในหน้านี้นะครับ ทำไมมันเป็นตัวฟ้าไปล่ะ อ่า นะครับ เอาเป็นฟ้าไปทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ก็เราลองดูนะครับ ใน ใน ในส่วนที่อาจารย์ได้ให้พวกเราได้นะครับ ได้ฝึกหัดกันนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปต่อที่บทถัดไปนะครับ